เอาแล้วครับคุณตีครับ
ตอนนี้และ LK ก็สวนกลับไปและตอนนี้เราเปิดประเด็นกันแล้วและแทงกันแล้วเอาแล้วตอนนี้ระเบิดสตันกันนัวเนียเนปัสนัวเนียเนปัสเอากันแล้วครับจังหวะนี้เราเปิดกันสวนไปสวนกันไปแล้ว
โอ้ย
ไม่หยุด
โอ้ยขาดมากคุณตี
เอาแล้วตอนนี้เอาแล้วตอนนี้สีขาวดูเหมือนว่าจะ
เราเยอะ
ไม่อยากมึงเป็นจักรพรรดิได้ยังไงวะ
มึงเป็นจักรพรรดิได้ยังไง
ตอนนี้เกินกว่า10เคสไปแล้วอุ้มเกินกว่า10เคสกำลังวิ่งกลับไปที่รถตัวเอง
ฮาคิมาแล้วฮาคิมาแล้วครับโอ้โห
จะไม่มีตำรวจนะ
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วครับเอารถเข้ามาแล้วคุณตี
ไม่ใช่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  เป็นเจ้านี้นิสัยดี
ผู้หญิงผู้ชาย
เป็นเจ้าอยู่ดีจีอ่ะ
ผู้ชายเหรอ
ใช่ครับพี่ผู้ชาย
เออกูว่ามันชื่อคุณว่า
ว่าไง
มันไปเป็นทหารมา2 ปี
ไว้ก๊อฟ
ไอ้แจ็คปะอันนี้แจ็คปะไม่ใช่
เรียบร้อยอุ้ยไม่โต
ไอ้แจ็คนี่วะ
แจ็คไหนแจ็คเดลิเปอร์เย็ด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 พี่แจ็คกูพี่แจ็คกูกรีดกรีดพี่แจ็คขาดสู้ค่ะพี่แจ็คพี่แจ็คสู้เอาค่ะพี่แจ็คพี่แจ็คลุกขึ้นมาสิคะพี่แจ็คจ๋า
โอเคตัวตึงๆมี 4-5 คนนะที่คุณหน้าหน่อย
บึมบัมซัมโบ้อะ
ลงแล้วลงแล้ว MK ลงแล้ว
เอาว่ะเอาว่ะเยสเยส MK มากว่าว่ะ MK มากว่าว่าเหนือว่าเหนือว่า MK ว่า
ไม่ติดต่อมใช่ไม่ติดต่อมพี่
เอาแล้วครับจังหวะนี้ครับเขาอยู่ในช่วงสมร MKK กับ LK
ภาคไป
มีการกินยายบลาสิบกันแล้วแล้วฝั่ง AKK ที่มาพร้อมกับชอปเปอร์แจ็คเดลิเปอร์แล้วเปิดแม่ไม่โดนนะแม่รีบไปไหนครับท่าน
เขาเรียกว่าเช็คระยะเหมือนนักมวยเขาเรียก
เอาแล้วครับคุณตีครับ
ตอนนี้และ LK ก็สวนกลับไปและตอนนี้เราเปิดประเด็นกันแล้วและแทงกันแล้วเอาแล้วตอนนี้ระเบิดสตันกันนัวเนียเนปัสนัวเนียเนปัสเอากันแล้วครับจังหวะนี้เราเปิดกันสวนไปสวนกันไปสวนกันไปตอนนี้มาแล้วแกงโนหนึ่ง
ไปแล้วหนึ่งตัวอดีตชอปเปอร์ยังไงคุณตี
แอลไก่จากสุพัฒน์นะตอนนี้
โอ้โห
โอ้ยเอาเดี๋ยวโอ้โหโอ้โหโอ้โหอนิเมะอีกแล้ว
โอ้โห
อนิเมะไม่หยุด
โอ้ยขาดมากคุณตี
เอาแล้วตอนนี้เอาแล้วตอนนี้สีขาวดูเหมือนว่าจะ
เราเยอะเราเยอะ
ชุบเพื่อนแล้วตอนนี้ MKK กำลังชุบเพื่อนอยู่แต่ LK ยังไม่ชุบเลย LK ไม่ชุบเลยอย่างนี้จะโดนอนิเมะอีกแล้วเอาแล้วครับตอนนี้ เอาอีกแล้วฮะตอนนี้มันเดือดจริงๆมันเดือดอะไรอย่างนี้มันเดือดอะไรอย่างนี้อนิเมะหรือเปล่า และตอนนี้ MKK ชุบกันระเนระนาดแล้วตอนนี้ถ้า LK ไม่ปิดตัวชุบเร็วเหมือนว่าจะเป็น
เกิดหรือเปล่า
LK เอาแล้วตอนนี้และโดนตีไปหนึ่งอุ้ยLK ก็มาเหมือนกันหัวแข็งใส่เอาแล้วตอนนี้บวกกันไป 1-1 อะไรโดนลุม 3-1 ยังไว้ยังอยู่
โอ้โหบูทลม
พัดโชอีกแล้ว พัดโชอีกแล้วอะโอ้โห และปาดอีกอนิเมะ
โอ้โห
อีกหนึ่ง
ขาดครับ
โชไปตอนนี้โอ้โหดูเหมือนว่าสีเขียว
ไอ้เหี้ยไฟอากาศมึงเป็นจักรพรรดิได้ยังไงวะมึงเป็นจักรพรรดิได้ยังไง
โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห แตก
ถ้าอุ้มหมดหรือเปล่าครับคุณตี10เคสนะคุณตี คุณตีว่าไง10เคส
เลยด้วยครับ MKK จังหวะนี้
ฮาคิ
จะเปิดไหมฮาคิ
ซื้อเพิ่งซื้อเลย
คุยแล้วว่ามันแพ้แล้วไอ้น้อง
เฮีย
ประกาศก้าวว่ามันแพ้แล้วไอ้น้องนะฮะ
ไม่ได้กึ่งซัมตึงไม่ได้กึ่งซัมตึง
เฮีย
สบอยลำเกฮะสัมเปลำต้อยโอ้โห เอาแล้วตรงนี้
วันนี้เหี้ยโง่
โอ้โหโอ้โห โอ้โห ต้องมาลองดูนะครับว่าหลังจากนี้ทางฝั่ง MKK นั้นจะสามารถห่อและ
เอาละครับ
ได้
MKK MKK
เอาละฮะตอนนี้ร่วมส่งแรงใจเชียร์ได้ฮะ190 9028นะผม
MKK เลยเบอร์อะไรครับ MKK เบอร์อะไรครับ
MKK ครับเบอร์1ครับข้อความละ28 บาทนะฮะโอ้โห ส่งมาเลยครับตอนนี้แล้วห่อกันรัวๆเอาแล้วครับตอนนี้เกินกว่า10เคสไปแล้วอุ้มเกินกว่า10เคสกำลังวิ่งกลับไปที่รถตัวเองและเรารออะไรล่ะครับเร็วขึ้นมา
โอ้ย
สถานการณ์
เกาะติดครับ
แบบ
ไปแล้ว
กลุ่มเอาแล้วตอนนี้
เอาแล้วครับเอาแล้วจะหมดหรือเปล่าตำรวจมาแล้วฮาคิได้หรือเปล่าฮาคิได้หรือเปล่าทำไมไม่ใช่ฮาคิครับคุณตี
ไม่ใช่ฮาคิครับ
ครับผม
เอาละ แต่ตรงนี้มันมันเหลือเกินมัน
ต้องได้นะตำรวจมาฮาคิมาแล้วฮาคิมาแล้วครับโอ้โห
จะไม่มีตำรวจนะ
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วครับเอารถเข้ามาแล้วคุณตี
เอาละเอาละตอนนี้เพื่อมา reset ไปกันก่อนเพื่อมาปิดตัว LK ที่เหลือตรงนี้จะทำยังไงดีตำรวจเข้าไปไม่ได้และจ่าแลบทำอะไรไม่ได้เอาแล้วตอนนี้ทำอะไรไม่ได้แม้แต่นิดเดียวตำรวจต้องวิ่งออกกันมาหมดแล้วฮะแล้วปีนลื่นรถมาหนึ่งทีลงไปหนึ่งที
เพื่อ
แจน
มึงละ
เอาแล้วครับกี่เคสครับคุณตีกี่เคสครับ
เกิน10นะฮะตอนนี้
จะจบหรือเปล่า
คุณหมดนี่คือจบเลย
คุณตีว่าไงฮะ ยากนะ
ผมมองว่ามีสิทธิ์อยู่ตำรวจ29คน
ถ้าชนะนี่สุดมากเลยนะ
มีกล่องป่ะมีได้มีกล่องป่ะ
ดีด้วยอย่าอุ้มพี่
ได้มีกล่องป่ะ
ไม่มีแล้วพี่
ทำได้แน่นอน
ไม่มีกล่องเลขไรอยู่ไหน
LK ยังเหลืออีกเยอะนะดูนะ LK ยังรออยู่ฮะรออยู่ รอ
ปืนมึงแม่นแม่นดีวะ
เอาไงจะออกเลยเปล่า
และทางฝั่งเอ้าทางฝั่ง MKK ฝืนนะอุ้ม2จังหวะนี้ดูเหมือนว่าจะเล่นลำบากแล้วสำหรับรถคันนี้ต้องเปลี่ยนรถด่วนเลยครับแม่
เซฮายอยู่
เล่นไม่ได้ครับผม
เซฮายยังเล่นอยู่
และเซฮายสตาร์บอยยังอยู่ครับผมต้องปิดสเตต้องปิดตัวช่วยให้ได้สำหรับ MKK แต่มันเป็นข้อที่ได้เปรียบครับเพราะว่าของ LK ครับเพราะว่า MKK ไม่รู้ว่าตัวช่วยเพื่อนของ LK คือใครเอาแล้วตอนนี้แล้วออกกันแล้วฮะออกกันแล้วเริ่มกันไปกันเรื่อยๆฮะตอนนี้โอ้โหชนยับชนยับ แล้วตอนนี้บัมกันนะยังบัมกันอยู่ แล้วดูแอตตันมาตินคันนี้นะฮะกลุ่ม2ฮะโอ้โหไปแล้วไปแล้วโอ้โหไม่เกรงกลัวฟ้าดินกฎหมายเดือนสิ้นแอตตันจะโชว์ทางฝั่งหัวหน้าฮะ แล้วไป ติดแงกมา
ยังได้อยู่ฮะตี
ตามมาข้างหลังตามมาที่ใครอ่ะข้างหลังใครอ่ะโอเคหรือเปล่า
มันเดือดจริงๆมันติ่งๆเลยฮะตีโอ้โห
อย่างที่ผมบอกอ่ะคุณแมคโดนัลล์ MKK นั้นมีประสบการณ์ด้านไฟที่เหนือระดับกว่าใครทั้งสิ้นนะ โอ้ทำให้แก๊งไหนที่ต้องเจอนั้นต้องทำกันบ้านมาอย่างดีฮะถึงจะชนะเขาได้ใครทำกันบ้านเตรียมปูตัวไม่พร้อมนี่โดนหมด MKK ไม่ได้มีแค่ชื่อครับผม
แต่ที่การไฟตะกี้นี้โอ้โหคือเหนือกว่าเยอะนะคุณตีที่ผมมองนะ
ใช่ครับผมอนิเมะรัวๆครับ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ทาง LK เกิดอะไรขึ้นไม่รู้ว่าแหมอาจจะแบบห่างไฟมานาน ลายการอุ้มฮะโอ้โหชนไปหนึ่งดอก
พูดอย่างนี้ผมอยากแบบอยากไฟเลยฮะโอ้โห
พี่
โอ้ใช้โทรศัพท์โทรหากันทั้งคุณตี คุณตีดูแล้วสิฮะ ใช้โทรศัพท์คุยหาคุณตี
ครับผมแม่ อย่างเงี้ยฮะอย่าลืมตีวอลครับดันอาวุธยาว
มีกล่องซ่อมขายไหมพี่
ไม่มีอะไร
มีไหมมีไหมขอซ่อมไหม
ขายไม่ได้ขายไม่ได้ขายไม่ได้มีก็ขายไม่ได้
โอ้โห แย่ละฮะ MKK ครับเหลือแค่อุ้มอย่างเดียวครับโอ้โหมาอยู่ลายเดียวกันอีกโอ้โห อะไรกันเนี่ยโอ้ชนกันอีกเอ้า ของกล่องซ่อมกันฮะโอ้อย่าไปอยู่ใกล้เขาครับเดี๋ยวเลขมันมั่วครับ
ครับผมครับผมไม่อยู่หรอกครับไม่ต้องห่วง
ออกไปดูกันที่อื่นครับ ไปแอบก่อน
มันไม่มีเหมือนกันนะเหมือนจะไปซื้อกล่องนะ
โอ้โหลำบากว่ะ
เอากล่องมา กล่อง
โอ้ลำบากจริงฮะคุณตี
ที่ผมบอกครับไปดันทางด้านอาวุธหมดนะทางฝั่ง MKK เลยไม่ได้
ตรงนี้เลยไงเทกลางถนนเลยไง
ช่วยเหลือครับ
แล้วดูเคสที่เขาอุ้มเนี่ยครับแล้วจะบอกซ่อมตรงนี้ฮะคุณตี โอ้โห
ความเฟี้ยวแน่
ซ่อมตรงนี้เลยฮะ สองศพอ่ะ
ไม่เก่งแต่เพื่อนกูเฟี้ยวไงเพื่อนกูเก่งอ่ะ
ไอ้เหี้ย โอ้โหสุดจริงๆครับ
มา
โอ้ไม่
เรามาดูดิว่า
คือเขา
คันนี้จะเกมไหม
เขาแบบ สุดๆจริงๆครับไม่แปลกเลยฮะที่จะเป็นหัวเมืองของ SD นะฮะคุณตี
ใช่ครับผมกล้าเล่นกล้าปะทะครับทุกที่ขออะไรมาจัดให้ตลอดไม่เคยขัดนะสำหรับ MKK โอ้โห
กล่องกันตรงนี้เลยนะฮะ
ยุคสมัยใหม่เริ่มเปลี่ยนแล้วนะฮะคุณแมคโดนัลด์ครับผม เรียกว่าปล่อยผ่านไม่ได้นะ ต้องน่าจับตานะฮะ
ต้องรอฮะรอให้เขาโตฮะ
ในเวลา
ได้มันอยู่ครับ
เวลาสั้นโอ้โห พลาดแล้วพลาดเลยฮะกับแก๊งไหนที่กล้าปะทะ MKK
ไปแล้วหนึ่งฮะคุณตี ไปแล้วหนึ่งครับ
ครับผม นะตอนนี้ธุรกิจเรื่องการช่วยคนออกคุกน่าจะรุ่งเรืองฮะ
แต่เขาบอกว่าความแค้นของสองแก๊งนี้คือเยอะนะตีเพราะเขาอยู่ประเทศเดียวกันมาก่อนนะฮะ
โอ้โหจริงเหรอฮะ
วันเห็นแล้วครับพี่ข้างหลังมาแล้ว
จะเป็นเซิร์กหรือเปล่าจะเป็นเซิร์กหรือเปล่าไม่ใช่เซิร์กฮะ
ไม่ใช่ครับมา
มุดมาเลยฮะมุดมาเลย
ตามไม่ทันแล้วคุณตีผมว่านะ ครับ โอ้สองศพอะฮะคุณตี เขาจะรอดหรือเปล่า
มันต้องโดนเลยผมบอกว่ามันล่อแหลมเกินไปครับสองศพมันเล่นประมาท
ไม่ไหวนะ45 นาทีแล้วต้องเติมน้ำมันอีกครับ
เขาอาจจะไม่ได้ประมาทหรอกแต่ว่าเขาอาจจะแบบว่าแบบไม่มีทางเลือก
ไม่มีทางเลือก
ได้นะ
เหินไปแล้ว
ความแน่นอนนะโอ้โหความด้วยฮะ ส่งไม่ได้เลยฮะ
ไปอยู่ยังไปอยู่ยังไปอยู่
แต่ตำรวจที่นี่ต้องยอมรับฝีมือนะ บอกให้
ครับผม
29 คนครับ
คือ ไปแข่งรถได้เลยฮะ
แต่คนตามก็ฝีมือโหดอยู่นะขับคันนี้ตามอ่ะ
ตาย
ไปไหนแล้วครับ
ซ้าย
ผมนึกว่าเขาเหิน
เจอพอดีครับคุณตี
ยางยังไม่แตกเลย
ใช่หรอ
ใช่
โอ้แต่ว่ายังหนีได้อ่ะเอาแล้วอาวันจี้แล้วเรียบร้อยครับโอ้โห
โดนไหม
น่าจะแตกแล้วครับ
แตกแล้วแตกแล้ว
ไม่รอดแล้วไปไม่รอดแล้วโอ้โหแล้วโดนแต่หัววันเลยแล้วแบบแอตตันมาเป็นคันนี้สองเคสเนาะเรียกได้ว่า
โอ้โหชนเรียบร้อย400
แล้วปั๊มแล้วฮะและลุมยิงคนนะจังหวะนี้และเรียบร้อยเลยต้องยอมนะแม่
สุดยอดครับคันเดียวฮะ R1 เปลี่ยนเกมจริงๆครับ R1 ไม่ได้ขับง่ายนะคุณตีผมไปขับมาแล้วเมื่อวานนะครับ
ใช่ครับผม
ชนชิบหายเลยครับ
โดนชนโดนอะไรบ้างโอ้โหผมขับแป๊บเดียวผมเลิกเลย ไม่ไหวฮะว่า มันจริงวันนี้
ตอน
เรียกได้ว่ามีไฟมันๆให้เราดูก่อนนอน
ตอนผมกลับมาเล่นครั้งแรกครับตอนที่แบบตอนเข้ามาเล่นเมื่อ9 เดือน10 เดือนที่แล้วผมเอา R1 ขึ้นเขาโอเค
เป็นไงครับโรเบิร์ตตายห่า
ตายผมก็ถามเอ๊ะทำไมมันขึ้นไม่ได้ทำไมมันขึ้นไม่ได้